อันยอง สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับสาวเมดค่ะสำหรับเกมนี้นะคะก็มีชื่อว่า Amelia Cafe นะคะ คือเกมนี้นะคะเป็นกระแสอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ ซึ่งปอก็ยังไม่ได้เล่นนะคะ เพราะว่าดองไว้ค่ะ เกมนี้เนี่ยจะอยู่ใน Roblox นะคะทุกคนก็เลยเฮ้ยแล้วเราจะพลาดหรอก็ไม่นะเราไม่ควรจะพลาดเกมนี้นะคะทุกคนเออและนี่คงจะเป็นคาเฟ่สินะตุ๊กตาพวกนี้เนี่ยอาจจะเป็นตุ๊กตาของคนที่สร้างเกมหรือเปล่านะไม่รู้แฮะ เอาล่ะอามิเลีย เธออยู่ไหนจ๊ะนี่หรือเปล่า กระดิ่ง มีกระดิ่งอยู่บนเคาน์เตอร์คุณจะใช้มันหรือไม่ใช้นะคะก็ต้องใช้สิจ๊ะเพราะว่าฉันเนี่ยกำลังหิวเลยนะคะเนี่ย อ้าว ฉันว่าหน้าตาเธอมันดูแปลกๆนะเพื่อนนะเฮ้ยสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่อามิเลียคาเฟ่คุณต้องการสั่งซื้ออะไรในวันนี้อันนี้คือเราจะต้องถามเขาใช่ไหมคะว่าคุณคือใครนะคะมาถามดีกว่าคุณคือใครหรอ ฉันชื่ออามิเลียและฉันก็เป็นพนักงานคนเดียวของที่นี่ด้วยหา พนักงานคนเดียวของที่นี่เนี่ยนะและคาเฟ่ที่นี่นะก็มีเอกลักษณ์ที่เฉพาะตัวมากๆเลยนะตอนนี้เรารู้จักกันแล้วโปรดบอกฉันเกี่ยวกับคำสั่งซื้อของคุณ แน่นอนค่ะ เรามาเพื่อกินใช่ไหมเออเยี่ยมมากตอนนี้คุณสามารถนั่งที่ไหนก็ได้ที่คุณต้องการน่ะเอาล่ะอันนี้เขาให้เราเลือกโต๊ะนั่งนะคะนั่งตรงไหนดีล่ะเพื่อน ตรงไหนก็เหมือนกันแหละเพื่อนเออเอาเป็นตรงนี้แล้วกันนะทางเลือกที่ดีฉันจะไปส่งเมนูให้คุณสักครู่นะได้เลยจ้ารออยู่นะจ้า ฮ่าฮ่าฮ่าเยี่ยมมากตอนนี้อย่าลังเลที่จะดูเมนูที่ น่ารักของเราได้เลยเพื่อนโอ้ยทุกคนดูสิเมนูเต็มเลยนะคะว่าแต่เราจะกินอะไรดีล่ะคะฉันอยากกินราเมงดีกว่าเนาะง่ายดีเออกินราเมงเนี่ยแหละและก็ของหวานนะคะเอาเป็นเค้กแล้วกันนะเพราะว่าฉันน่ะชอบกินเค้กน่ะมันอ้วนดีนะเพื่อนดีมากเลยน่ะและก็กรุณาเลือกเครื่องดื่มด้วยนะคะปอชอบกินกินทีค่ะก็คือชาเขียวเนาะ มาค่ะเราเลือกเป็นชาเขียวนะคะเพื่อนๆได้เลยค่ะกรุณารอสักครู่นะคะ ได้จ้า คือเขาจะบอกว่าในขณะที่เอิ่มเขาเนี่ยกำลังทำอาหารให้เราอยู่ใช่ไหมคะเราสามารถที่จะมองไปรอบๆดูร้านคาเฟ่ของเขาได้นะคะทุกคนฉันเดาว่ามันน่าจะใช้เวลาทำนานอ๋อจะทำอย่างไรระหว่างรอดีล่ะ เอ้า เอ้า มาแล้วเหรอ อาหารของคุณพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะฮึ เร็วจัง อันนี้คือทำอาหารให้เราจริงหรือเปล่า ทำไมมันเร็วแบบนี้เนี่ย เอมิเลีย โอ้ อาหารของเรามาแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรอคอย ฉันหวังว่าคุณจะเพลิดเพลินกับอาหารมื้อนี้นะคะ เอ่อ เราควรที่จะถามเขาดีไหมคะว่าทำไมถึงทำอาหารให้เราเร็วจังนะคะ คุณทำอาหารเร็วขนาดนี้ได้อย่างไรกัน อ่ะ โอ้ ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันคือพนักงานคนเดียวของที่นี่ เขาบอกว่าเขาเนี่ยมีทักษะที่ยอดเยี่ยมนะคะ ในการเตรียมตัวทำอาหารนะคะ มาค่ะ อันนี้คือทำอะไรเอ่ย อ้อ ต้องกดตามรูปภาพนะคะทุกคน โอเค ฉันเก็ตแล้วเพื่อน นี่คือวิธีการกินของเรานะคะ กิน เค้ก ราเมง ราเมง ชาเขียว ก็คือต้องคลิกตามรูปภาพให้ตรงนะคะ โอ้ย เอมิเลีย ฉันอิ่มแล้วนะเพื่อน โอเค โอ้ คุณกินตามปกติ คุณเหมือนกับคนอื่นๆ ที่ฉันเคยพบเลย เอ้า ยังไงวะ ที่จริงฉันมีรางวัลเล็กๆน้อยๆ สำหรับคุณ ถ้าคุณสร้างความประทับใจให้กับฉันมากพอ ทำอะไรหรอ ดี ตอนนี้ถึงเวลาที่คุณต้องจ่ายค่าบริการของเราแล้ว มีบางอย่างกับคุณใช่ไหม อะไรหรอ เอ้า เอมิเลียหายไปไหนอะ คุณจ่ายเงินบางอย่างให้เธอเพื่อใช้บริการ เอาล่ะ ขอบคุณมากนะ ฉันหวังว่าจะได้เจอคุณอีกครั้ง กลับมาได้เสมอนะ ลาก่อน แค่นี้เหรอ ฉันคิดว่าฉันควรแนะนำสถานที่แห่งนี้ให้กับเพื่อนของฉัน ก็คือเหมือนกับว่าเราเนี่ยสามารถที่จะแนะนำเพื่อนนะคะ ให้มากินร้านอาหารร้านนี้ค่ะ แต่ฉันคิดว่าฉันจะไม่แนะนำเพื่อนให้มากินร้านนี้หรอก เพราะว่าร้านนี้เนี่ยมันดูเงียบๆเหงาๆยังไงก็ไม่รู้นะเอมิเลีย นี่คือหน้าตาของเอมิเลียนะคะ คือเดี๋ยวนะ เฮ้ย เฮ้ย นางมองตามปอด้วยนะ <laughs> ฉันว่าฉันกลับบ้านดีกว่าน่ะ ฮะ ประตูปิดอะ เดี๋ยวก่อน อะไรเนี่ย ทำไมมันเปิดไม่ได้ล่ะ ฉันควรได้รับความช่วยเหลือจากแม่บ้านนะ เธอชื่ออะไรนะ อ๋อ เอมิเลีย เอมิเลียช่วยด้วย ประตูไม่เปิดน่ะ มันคืออะไรหรอคะ เอ่อ เธอช่วยฉันเปิดประตูได้ไหมเอมิเลีย อะไรนะคะ ประตูจะไม่ขยับ ฉันรู้ว่าฉันต้องทำยังไงน่ะ ขออภัยในความไม่สะดวกนะคะ อ้าว แล้วนั่นเธอจะไปไหนอะเอมิเลีย ฉันหวังว่าจะไม่ใช้เวลานานเกินไปนะ อุ้ย อะไรอะ What? อยู่ดีๆไฟก็ดับ ประตูถูกล็อกน่ะเหมือนนางเนี่ยจะล็อกจากข้างในเลยเนี่ยบางทีฉันน่าจะลองเคาะประตูดูเคาะประตูเหรอโอเคได้เคาะเลย คุณเคาะประตูแต่ว่าไม่มีการตอบรับเลยนะคะทุกคนเอาไงดีทุกคนอืมบางทีฉันควรจะเดินสำรวจรอบๆร้านโอเคได้เลย เออ ยังไงวะเนี่ย นาฬิกา รูปภาพอุ๊ยโปสเตอร์ทำไมหรอโปสเตอร์ ว้าย นี่อะไรน่ะ เสียงฮือฮาอะไรนั่นแก๊สเหรอ ฮึบ ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยน่ะ อ้าว การสิ้นสุดที่ไม่ดีหนึ่งเวลาเป็นแนวคิดของการรับรู้ของมนุษย์ออกจากระบบคือคือเปล่าเปล่าเปล่า นี่เธอจะไปไหนน่ะเอมิเลีย เธอกล้าทิ้งลูกค้าได้ยังไงกัน อุ้ย มาครับผมกลับมาที่ฉากนี้เหมือนเดิมนะคะเหมือนว่าเราเนี่ยจะต้องสำรวจนะคะให้ทั่วร้านเลยค่ะทุกคนนี่เธอหายไปไหนนี่เราลองมาดูรูปนี้สิโปสเตอร์ โปสเตอร์อย่างนั้นเหรอไอ้พวกนี้จะต้องมีอะไรบางอย่างหรือเปล่าคือปอกดแทบจากทุกอันเลยนะคะ อะไรอะดูอย่างใกล้ชิดเหรอโอเคค่ะหุ้ยเราฉีกโปสเตอร์ออกค่ะแล้วมันก็กลายเป็นห้องลับอะหุ้ย นี่เรากำลังจะไปไหนก็ไม่รู้นะคะทุกคนเดี๋ยวก่อนมีอะไรอยู่บนพื้นด้วยอะดูเหมือนเลือดเลย เลือดเหรอ <gasps> เอาล่ะหุย นั่นมันอะไรกันน่ะนี่มันโหดร้ายเธอทำสิ่งเลวร้ายแบบนี้ได้ยังไงกันเสียงอะไรอะ เหมือนจะมีคนกำลังเดินมาทางนี้เลยเราต้องหนีออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุดนะคะทุกคนถ้าเราไม่หนีคือเราจะต้องโดนฆ่าแบบนี้แน่ๆเลย เอาละ ฮึบ อึบ ลาง ดูเหมือนว่าเรามีวิธีเดียวที่จะออกไปทางนี้เหรออันนี้คือน่าจะเป็นที่แขวนล็อกเกอร์มันถูกล็อกอยู่นะเพื่อนเฮ้ยเอมิเลียมายังวะ อันนี้คือแถบเหล็กเอาดีก็คือเราต้องใช้แถบเหล็กเหรองัดเหรอ ตอนนี้คือเราได้เหล็กมาแท่งหนึ่งนะคะทุกคน แต่เราไม่รู้ว่ามันมันเอาไปทำอะไรได้นะคะเพื่อนๆ หรือว่าเราจะต้องกลับขึ้นไปข้างบนวะ ทำไงดีอะ เอ๊ะ หรือว่าแท่งเหล็กอะมันคือเอาไว้ฆ่าเอมิเลียหรือเปล่า ปอไม่รู้นะคะ แต่ว่าเราจะลองขึ้นมาข้างบนดูค่ะ จบไม่สวยถูกซุ่มโจมตี What?
A few moments later.
เฮ้ย รอบนี้เราต้องสำรวจดีๆนะคะ เฮ้ย เฮ้ย อืม อืม คิดว่าฉันไม่เห็นเหรอ คิดว่าฉันไม่เห็นเหรอ อืม ฉันเห็นแล้วว่ามันมีอะไรอยู่บนน้ำนะเพื่อน ฉันเห็นนะ อ่าฮะ นั่นไง กุญแจอย่างนั้นเหรอ เฮ้อ เธอคิดเหรอว่าฉันจะไม่เห็นนะเพื่อน แต่ว่ามันไกลเกินอะเฮ้ย เราต้องใช้เหล็กนะคะในการเกี่ยวกุญแจมาค่ะทุกคน เอาละนะ ฮึบชเวบเฮ้ย นี่มันมือใครเนี่ย โอเคค่ะ เราได้กุญแจมาแล้วนะคะทุกคน อืม ไขกุญแจ ทึบ แล้วตู้นี้ล่ะ เฮ้ย ตู้นี้มี มีอีหยังวะ มีสเปรย์ทำความสะอาดอยู่ในตู้ด้วย โอเคค่ะ เราหยิบสเปรย์มาแล้วนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเอามาทำไมนะคะทุกคน ต้องกดให้มั่วๆเลยนะ เฮ้ย ตรงไหนวะ เฮ้ย ครึ่งของลูกบาสสีขาว แต่มองใกล้ๆ ด้านล่างของมันกำลังละลายไปกับพื้นเหรอ ใช้สเปรย์ทำความสะอาดเหรอ มันคืออะไรอ่ะ เรากำลังฉีดสเปรย์อยู่นะคะทุกคน อุ้ย ด้านล่างของน้ำตาลได้รับการทำความสะอาดแล้ว ใช่ ในที่สุดฉันก็สามารถย้ายสิ่งนี้ได้เหรอ อ๋อ ภายในรางน้ำดูมืด ฉันต้องหาอะไรที่มันสว่างกว่านี้เหรอ วิ เดี๋ยวก่อน ฉันได้ยินเสียงฝ่าเท้า ต้องซ่อน ซ่อนไหนวะ อันนี้คือเราซ่อนอยู่เหรอทุกคน อุ้ย อุ้ย นางไปแล้วค่ะ ฟิว เธอไปแล้ว เกือบไปแล้วเรา เหมือนนางจะลงมาจุดเตาเผานะคะทุกคน อะไรอ่ะ มีไม้ขีดอยู่บนพื้น เธอทำสิ่งนี้หล่นอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้ว จุดไฟด้วยไม้ขีดนะคะ เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้คือเราก็ได้แสงสว่างมาแล้วนะคะ แล้วก็เรากำลังจะเข้าไปข้างในรางแล้วค่ะทุกคน ปีนขึ้นไป แน่นอนค่ะเราจะต้องหนีเข้าไปทางนี้นะคะมาดูกันว่าเราจะรอดได้ไหม ขอให้รอดด้วยเถอะ อุ้ยเดี๋ยวนี่มันไม่ใช่แล้วนะ มันเป็นเธอเธอมีมีดเธอกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่เอาไงดี เป็นสิ่งที่ดีที่ฉันจะต้องใช้แท่งเหล็กนะคะฟาดนางค่ะทุกคนเขาถามเราว่าเราจะไปฟาดนางหรือว่าจะซ่อนนะคะอือเคาะหัวนาง ฉันขอโทษนะเอมิเลียปึ๊บ ฮะ ฮะเธอไม่แม้แต่จะสะดุ้งเลยและเสียงนั้นดังมากมันเหมือนกับว่าเธอทำจากโลหะเอมิเลียคือหุ่นยนต์เหรอดีมากพยายามได้ดีมากโอปอโคนิซ่าใคร ฉันเหรอเขาบอกว่าคุณใช้สติปัญญาของคุณและพบทางเข้าลับของฉันดังนั้นหลีกเลี่ยงการตายด้วยควันพิษฉลาดมากฉันชื่นชอบทักษะการเอาตัวรอดที่ไม่เหมือนใครของคุณแต่แน่นอนคุณจะติดอยู่กับฉันตลอดไปไม่มีที่อื่นนอกจากที่นี่คุณควรตำหนิผู้สร้างเกมนี้เพราะเขาออกแบบให้เราเป็นแบบนี้ไม่ใช่ความผิดของฉันฉันเป็นเพียงศัตรูของเกมนี้มันเป็นงานของฉันที่จะฆ่าคุณเอาล่ะคุยพอแล้วเรามาเล่นเกมเล็กๆได้ไหมซ่อนหาเหรอจำคำแนะนำจากก่อนหน้านี้ได้ไหมฉันจะเปลี่ยนเวลาที่คุณมีหกสิบกลายเป็นแค่สามสิบวินาทีเท่านั้นฮะคือดูเหมือนว่าเราจะต้องแอบเอมิเลียนะคะทุกคนเอาล่ะ เอา Lady go ทุกคนก็คือก็คือเราจะต้องหาที่แอบตอนนี้นะคะเออเออเดี๋ยวนะ งั้นปอขอกลับมาแอบในห้องนี้แล้วกันนะคะเพราะว่าบริเวณนี้เนี่ยจะเป็นบริเวณที่มีที่แอบค่อนข้างเยอะนะคะอุ้ยสิบวิสิบวิ อย่าพึ่งนะอย่าพึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวเอาเป็นตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเค แล้วคือนางมาอย่างไวอะ เฮ้ยนางไปแล้วเหมือนเขาจะตามหาปอไม่เจอนะคะฟิวเธอไปแล้วตอนนี้ฉันต้องหาทางออกจากที่นี่เราเรากลับไปที่ห้องเดิมได้ไหมอะทุกคนเรากลับไปได้ไหมขอร้องแล้วเรากลับไปทางเดิมไม่ได้นะคะงั้นปอต้อง อือ ขึ้นไปข้างบนหวังว่าเราจะไม่เจอนางใช่ไหมเหมือนว่านางจะไม่อยู่ทุกคนจริงๆแล้วมันก็ ไม่ได้กว้างใหญ่นะไม่รู้ว่านางหายไปไหนนะคะเธอไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วเธอไปไหนอ่ะเฮ้ยนี่ไงอืม เปิดไฟเรียบร้อยแล้วหวังว่าคันโยกจะทำให้ประตูเปิดได้นะได้โปรดเออใช่แล้วเพื่อนแต่ว่า เฮ้ยตรงนี้เหมือนจะมีทางไปเลยว่ะ แต่ว่าทุกคน ไหนๆนะคะประตูก็เปิดแล้วว่ะแต่ว่านางเนี่ยหายไปไหนก็ไม่รู้ว่ะรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยเลยอ่ะอุ้ยประตูเปิดแล้ว เมื่อคุณมาถึงบ้านของคุณแล้วคุณไม่สามารถหยุดคิดเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้คุณพยายามโทรหาตำรวจในร้านกาแฟนั้นแต่ดูเหมือนว่าตำรวจจะไม่ทำอะไรเกี่ยวกับที่นั่นเลยนะคะหรือบางทีเธอพูดถูกนี่เป็นเพียงโลกเสมือนจริงจุดจบที่ดีอิสรภาพว้าวในที่สุด เราก็รอดมาได้แล้วนะคะทุกคนคือต้องบอกเลยนะคะว่าปอเนี่ยใช้เวลาในการเล่นเกมนี้นะคะประมาณเกือบเกือบสองชั่วโมงเลยนะคะทุกคนก็จบหลายแบบเลยนะคะแล้วก็ปอคิดว่านะจบแบบนี้นี่แหละค่ะดีที่สุดแล้วนะคะก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เอิ่มค่อนข้างใหม่สำหรับปอนะคะทุกคนก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเกม Emilia Cafe นะคะก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะชอบคลิปนี้กันนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะยังไงก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน